สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมารีวิววิกผมชายตัวนี้นะครับผมนี่นะครับเห็นไหมครับ นี่เป็นวิกผมชายพรีเมียมนะครับ ก็ สวยมากเลยนะครับเนี่ย นี่แล้วก็มีช่องริบบิ้นนะ ก่อนใส่นะก่อนใส่ต้องดูด้วย ดูขนาดหัวตัวเองก่อน ว่าใหญ่หรือว่าเล็กนี่เขาจะมีช่องริบบิ้นมาให้ กับตะขอนะเนี่ยนี่ตะขอสองตัว แบบนี้ นี่นะเป็นตะขอสองตัวแล้วก็เกี่ยวเข้าไปเลย เกี่ยวเข้าไป ในช่องริบบิ้นเกี่ยวไปเลย ก็เดี๋ยวแบบนึง ก็ต้องปรับดูดีๆอะเนาะคือหัวเราใหญ่เราเล็กเราต้องปรับดีๆ นะฮะนี่นะมันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก่อนที่เราจะใส่นะครับก็จะมีอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องดูนะครับผมก็คือตัวนี้นะครับเป็นจอนนะครับ เป็นจอนผมเราเนาะมันจะเป็นร่องครับ นะแล้วมันก็จะมีตัวนี้นะครับ อีกจอนหนึ่งมีสองจอนนะครับ นะ จอนจะมีอยู่สองจอนจอนแต่ละจอนต้องตรงอย่างนี้ตรง นะครับแล้วอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ผมยาวนะครับผมก็ อย่าใส่จากข้างหลังมาข้างหน้านะครับไม่งั้นผมมันจะลงนะครับก็ให้ใส่จากข้างหน้านะครับไปข้างหลังผมมันจะได้เสยขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับมันจะเสยขึ้นไปเลยนะครับก็ เราก็แค่ จับนะจับอย่างนี้ สวมเข้าไป สวมเข้าไปเลย เสร็จแล้วเราจับดูจอน นะครับหาจอนก่อน นะเราต้องหาจอนให้เจอ ไม่งั้นเนี่ยเราก็จะใส่ไม่ได้นะครับนี่ผมเจอจอนละ สองข้าง กดเข้าลงมาเสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปข้างหลัง แล้วก็ ลองเก็บผมข้างหน้าดูนะครับ มันต้องจริงๆอ่ะใส่นิดได้ใส่นะครับเพราะว่า ผมมันค่อนข้างยาวแล้วมันจะค่อนข้างใส่ยากหน่อย มันจะละกิละกะนิดนึง ก็คือต้องค่อยๆถ้าใส่ทรงเนี้ยอย่ารีบ ใจเย็นๆนะเพราะว่าทรงมันค่อนข้างเล็กด้วย นะครับก็ใส่เข้าไปเลยปั๊บ ปิดเรียบร้อยปั๊บใส่ ปั๊บปั๊บนี่เซตทรงดีๆตรงนี้ก็เราก็ค่อยๆเซตมาเรื่อยๆนะฮะเซตเข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องดูก่อนนะครับว่า ยังเหลือผมของเราอยู่หรือเปล่า นี่ฮะเห็นไหมฮะผมยังเหลืออยู่เลยนะครับ ก็ เก็บเข้าไปนะครับ ค่อยๆเก็บนะครับ คือวิกตัวเนี้ยเราต้องดึงมาให้สุดข้างหน้าเลย เพราะมันจะใส่ยาก เราก็พลิกเข้ามานะฮะเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็แค่ต้องเซตทรงดูดีๆนะครับ เซตไปเลย เซตไป เซตไปนะครับ มันก็จะเซตยากนิดนึงเนาะทรงนี้เพราะว่ามันก็เป็นทรงง่ายๆแหละแต่ว่า
คือเซตตามที่แล้วแต่ชอบอ่ะ
เราก็ค่อยๆเซตไป
คือแล้วแต่คนชอบแนวไหนมันทำหัวเห็ดได้นั่นน่ะเหมือนที่หนูทำเมื่อกี้ ลงข้างหน้านะใช่ เป็นทรงที่เขาชอบเอาปกข้างหน้าใช่มันอยู่ที่เราเซตน่ะใส่มูสสเปรย์เจลอะไรได้หมดเลยนะ
นี่นะครับ
ใช่บีได้ใส่มูสใส่อะไรได้หมดทุกอย่าง
ข้างหลังก็อย่าลืมดึงให้สุดท้ายทอยด้วย
ให้ลูกค้าดูข้างหลังด้วยหันข้างหลังให้ดู
ครับ ต้องเซตดีๆข้างหลัง ต้องค่อยๆเซตไปนะครับ
นะข้างหลังเนียนนะตรงท้ายทอยนะ ใช่ คือมันจะปิดทับผมเราหมดเลย
มันก็จะเป็นทรงของมันเลยมันก็จะดูแบบ แนว
ก็นั่นแหละ
เหมือน คนจีนอะ เหมือนกันกับญี่ปุ่นจีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เกาหลีเกาหลีอะ
ทรงนี้เท่าไหร่
โอป้า
ทรงนี้เท่าไหร่อ่ะ
ทรงนี้โปรเท่ากัน799จาก 1,200 จัดโปร
โอเค 799จาก 1,200นะครับ ก็
ตัดแต่งได้นั่นน่ะ
ตัดได้ใช่ตัดแต่งได้สระได้รีดได้
ใช่ได้
ใช่
ผู้ชายส่วนใหญ่เขาจะได้
ราคา799จาก 1,200 นะครับ
คือโปรโมชั่นนะคะโปร
สำหรับใครสนใจสินค้าก็โทรที่ 081-826-8893 ได้นะครับผมแล้วก็ สามารถทักแชทแอดมินเพจได้นะครับ ที่เพจ Pople Wigs เลยนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ